วันนี้คนไทยทั่วแผ่นดิน ต่างร่วมไว้อาลัย และน้อมรำลึกต่อการเสด็จสู่สวรรคาลัย ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ผู้หล่อเลี้ยงหัวใจคนไทยด้วยความรัก ความเสียสละ และพระเมตตา พระราชกรณียกิจนานับประการที่พระองค์ทรงปฏิบัติตลอดพระชนม์ชีพ ล้วนงดงามและทรงคุณค่า ทั้งการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย การส่งเสริมอาชีพให้ประชาชน และการดูแลผู้ยากไร้ในทุกภูมิภาคของแผ่นดิน พระราชจริยวัตรที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยทุกคน เดินตามรอยพระองค์ต่อไป ป้าแว่น ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ หาที่สุดมิได้ แด่ราชินีผู้สถิตในใจคนไทย ตราบนิรันดร์